โปรโมชั่นสุดว้าวต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้กับแคมเปญผ่อนดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน กับม้าป่าโหด Mustang Mach-E Extended Range เหลือเพียงคันเดียวนะคะ สีแดงและก็เป็นรุ่น First Edition ด้วย รถพลังงานไฟฟ้า 100% และเป็น SUV รถรุ่นนี้ชาร์จไฟเต็มถังวิ่งได้อยู่ที่ 536 กิโล อัตราการกินไฟกรณีชาร์จไฟบ้านจะตกวิ่งกิโลละ 30 สตางค์ เติมไฟเต็มถังเสียเงินค่าไฟกรณีชาร์จที่บ้าน 330 บาท กรณีไปชาร์จตามสถานีชาร์จไฟ จะเสียเงินเต็มถังอยู่ที่ 660 บาท ตกวิ่ง 1 กิโลไม่ถึง 1 บาทนะคะ มาด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ออปชั่นมาแบบแน่นๆกันเลยค่ะสำหรับ Mustang Mach-E ถือว่าเป็นรถ SUV พลังงานไฟฟ้า คันแรกที่ Mustang ทำออกมา แต่ยังคงไว้ซึ่งความแรงของม้าป่าอยู่นั่นเองค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 351 แรงม้า 0 ถึง 100 ภายในเวลาเพียง 5.1 วินาที และระบบขับเคลื่อนเป็น AWD SUV ค่ะ ม้าป่าโหด Mustang Mach-E จะขับพิชิตยอดเขาหรือขับลงสนามแข่ง หรือขับใช้งานได้ทุกเส้นทาง ปลอดภัยทุกการทำงานด้วยสมรรถนะสุดยอด และไม่ต้องง้อน้ำมันด้วยนะคะ รถอินเทรนด์แห่งโลกอนาคต จะปีใหม่แล้วนะคะ เตรียมหารถคันใหม่ให้ของขวัญกับตัวท่านเองหรือคนที่ท่านรักหรือยังคะ คันนี้บอกเลยนะคะว่าสุดคุ้มโปรโมชั่นดีๆ และเป็นรุ่นท็อป รุ่น First Edition ด้วยคันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจัดรายการ หมดคันนี้จะมาถามหาราคานี้กับแคมเปญนี้ไม่ได้นะคะสำหรับคันนี้คันสุดท้ายราคาจะอยู่ที่ 3,690,000 บาท แคมเปญ 0% ดาวน์อยู่ที่ 1,490,000 ผ่อนดอกเบี้ย 0% 45,833 บาทค่ะ ออปชั่นกิ๊บเก๋มากเลยนะคะ เครื่องในเครื่องเสียงก็เป็น B&O ที่เก็บของแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จอหน้านะคะขนาดใหญ่เลยนะคะ นี่เลยค่ะที่เก็บของเยอะแยะมาก สะดวกสบายนะคะ หลังคา panoramic roof บานใหญ่เลยค่ะ เอาละค่ะ มาชมความสวยงามกันเลยนะคะ ขับไปไหนก็สวย ขับไปไหนก็เท่ สนใจโทรเข้ามาค่ะ 086-668-1999 add Line @AEYauto เอาละค่ะมาชมกันต่อเลยนะคะ
There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. 'Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live 'cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. 'Cause baby, I got you, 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 you. Here's to new beginnings and a better life. Here's to dancing underneath the disco lights. They can try.